สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้านี่ ยายสิหมกเขียดเด้อจ้าเด้อนี่ ยายสิหมกเขียด เขียดที่ยายหามาเลยจ้าหามาทำกินเนาะจ้าเนาะ นี่ยายสิหมกเขียดให้ลูกสาว ไปกรุงเทพเนาะจ้าเนาะไปทำมาหากินมื้อแลงนี่ มาลุย มาเฮ็ดในกัน <laughs> เด้อแฟนคลับอยู่ผู้ทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายสิหมกเขียดใส่กะหล่ำปีเด้อจ้านี่ใส่กะหล่ำปี เฮ็ดซอยกันกับตาทอง
ตา
เนาะจ้าเนาะ
ตาสิหมกกะหล่ำปี ใส่ปลาทู
ตาทองสิผักปลาทูสิผัก แล้วก็เขียดนำเด้อเฒ่าเด้อ ข้อยก็สิไปเอามีดก่อนก็ซั่น ย่างมาเดี๋ยวบ่เอามีดมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายก็สิซอยกะหล่ำปี เฮ็ดลูกสาว ลูกสาวก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะไปทำแต่งานงานงาน <laughs> เนาะพี่น้อง ยายก็สิซอยกะหล่ำปี แซ่บๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะหมกใส่หัวปี
ตะไคร้
ยายก็ล้างผักมาไว้แล้วยายก็ซอยเลย
ตะไคร้แล้วตำกันเด้อพี่น้อง
มาแฟนคลับทุกคนมาเอาในยายเด้อมื้อนี้
ตะไคร้และพริก ตำไว้เป็นอย่างก่อน
กรุงเทพมันก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปให้กินอยู่กรุงเทพ ฝากพี่ฝากน้องกรุงเทพพี่น้องก็หลายอยู่ <laughs> หามาไว้แล้วก็เฮ็ด ไปพู้นก็ไปทำแต่งานงานก็บ่ไปทำงานก็บ่ได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ
มักเผ็ดบ่พี่น้อง
มักเผ็ดบ่ มักเผ็ดบ่เฒ่า
เผ็ดครบเอาพริกหน่วยแล้วเด้อ
ใส่พริกหน่วยนำเด้
ใช่ มันจะใส่กันเด้อพี่น้อง หัวหอมใส่พอพันหมดเลยบาดจริง เขาสิแบบหลายก็ใส่หลายสิแบบน้อยใส่น้อย
ใส่มันจะแซ่บไปเลยนัวๆไปเลย เออครบเครื่องเนาะจ้ะเนาะ แต่ปลาทูสองโต เออเบิ่งเขียดพี่น้องเอ้ยเลยอยู่พี่น้องเพิ่นไม่หลายยายก็สิสับเด้อจ้าเด้อยายก็สิสับ ยายบ่ได้หมกเป็นโตดอกเด้ คลิปนี้ยายก็หมกเป็นโต ฮะ หมดหูบ่ ใบ ให้ลูกสาวเป็นมือกลองให้ มาพักผ่อนเขาพักผ่อน เงียบเปื่อยๆ
ตำค่อยๆเด้อกระเด็นใส่ตาเด้อ
เออ
กระเด็นใส่ตายายเด้อ
ตาทองสับปลาทูเด้อจ้าเด้อ นี่โอ้
เสียงก็หาวหาวพี่น้อง
สับปลาทู นี่ยายก็ ยายก็ซอยแล้วนี่ใส่กะหล่ำปีเสร็จๆเลย นี่ แล้วก็สิซอยตาทอง แล้วนี่ไม่แน่ แกะ นางรักเด้อจ้าเด้อ ดอกไม่เอา เขาว่าเขาว่าใส่ดอกเป็นจะได้เท่า
ล้างมือก่อน
ใส่ดอกกระแซ่บ ดอกได้บ่เอา เอาพี่น้อง นี่
ย่องย่อเลยว่าจิน ใส่ ใส่
ระวังของของมันแนมได้เท่า
กะสิออกมาเบิ่งแหน่ตัวจักหน่อย
ยายกะสิสับเนาะพี่น้องเนาะ สับเขียด สับเขียดแล้ว เสียบๆเลยแหละมื้อนี้ เพิ่นกรุงเทพฯเลย
ซับที่ขึ้นมาให้มัน
ก็สับหมดนั่นแหละเด้อจ้าเด้อ สับ กูเทื่อยายบ่ได้สับเนาะจ้าเนาะ ยายสับเลย สับเอาดีกว่าเพิ่นว่า จังนิ่มนวลไปเลย ลูกสาวก็เฮ็ดมือกล้องให้เพิ่นไปธุระอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปทำธุระ
ตอนนี้ยายสับเขียดอยู่เด้อพี่น้อง ใจเย็นๆ ตามาเป็นคนมือกล้องเด้อ ลองให้เฮ็ดเบิ่งสิเป็นจั่งใด
ฝีมือเจ้าเก่าก็แซ่บเลยเนาะพี่น้อง ก็ซั่นมันสิถึงมาฮอดกรุงเทพฯ
เป็นฝีมือเจ้าเก่าเพิ่นล่ะ เดี๋ยวจะให้แต่ยายเฮ็ดละบัดทีนี้
พี่น้อง นี่ ฝีมือตาทอง
ฝีมือยาย ยายตัวเป็นคนเฮ็ด
ขูดบักพริกใส่ ใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือ
นี่ คนคน พี่น้อง คัดให้เข้ากัน โอ้ ฝีมือตาทองสิแซ่บๆไปเลย เห็นบ่พี่น้อง ชูเทื่อตาทองเราตำ ชูนี้เราคัดเลย
ย่านผักมุ่น
นัวลงไป
ใส่ชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้าเนาะ
ราวๆ 2 ช้อนชาพุ้นล่ะ
คนๆ เอาไข่เฒ่าไข่ ปรุง ไข่ลงไป
หนึ่งฟอง
สองฟอง ใส่สี่
สามฟอง
ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า
อุ้ย สี่ฟอง โอ้ย ค่อยๆ ขึ้นถึงเหลี่ยมคมแต่ว่า
ใส่บักพร้าวลง อ๋อ ใส่ครึ่งหนึ่ง ป๊าด ใส่บักพร้าว ใส่หอมลงไป ใส่นางรักเนาะจ้าเนาะ
ใส่นางรักก็เด้อพี่น้อง
ใส่หมดเลยติ หมด เออ อ๋อ
ใส่อีก คนบ่ทันได้แกะอยู่
ซิมมือก่อน <laughs> เอา พี่น้อง ใส่เขียดผักลงไปเลยเด้อจ้าเด้อนั่น กันแล้วเด้อจ้า บัดนี้ยายก็สิห่อ นี่
ยิ่งคนยิ่งมัน
ยิ่งคนยิ่งมัน แล้วได้สองหมกสามหมกแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ ยายห่อแล้ว นี่ บักพริก ลูกโดด หามาทำกินหมกกิน <laughs> หมดแล้วไปหาใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> แล้วมาหากินซุมื้อซุเว็น นี่ ใบตอง ตัวนี้ใบ อันนี้เด้อจ้าเด้อ เป็นยาได้นี่ หยังเขาเอิ้นใบหยังอยู่
ใบยอ
ใบยอสิ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย เหี้ย เขาขายหมกละจักบาท ยายบ่ได้ขายดอก มาเอาในยายเด้อ <laughs> ผู้ใดดวงดีกะได้ตอนเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดดวงดี มันตักบ่เสมอ ตอนมันสะกัน นี่พี่น้อง
จักหมกละยาย
บ่ทันฮู้ บ่ทันได้นับ
เฮ็ดกะละมังบ่อย่างใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่แต่กะละมัง <laughs> เนาะพี่น้อง ใหญ่อยู่ ใหญ่แต่กะละมัง เฮ็ดแบบนี้มันอันนี้ได้ หมกแบบนี้มันเปลืองตอน บ่แม่นตำป่นเอาเนาะพี่น้อง หมดกิโลก็ 2 กิโลผู้ใดนี่ เออ
อย่าห่อคือเจ้าของแล้วเนาะยาย อุปุอิปิเลย
เออ ของงามเจ้าของว่า ยายคนงาม อุปุอิปิ
ก็สิแล้วยังยาย
บ่ เหลือหลายอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่
ยายก็เอาใส่ซึ้งให้ก่อนเป็นหยัง มันหล่นกระทะ โอ้ กะละมังถาด
ให้ลูกสาว ให้ลูกสาว ใส่ซึ้งก็เป็น
เอาใส่ซึ้งนี่ล่ะ
ใส่ซึ้งก็เป็นหนึ่ง หาเลยลูก
สาม
บ่หวัดดีจ้า
สี่ ห้า
มือถือนับ
หก
ไปข้างดิ
เอา
สิเอาไปข้าง
จ้า
ใส่ไฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ ยังหมด ยังหมกสุดท้ายเด้อจ้าเด้อ ยังหมกสุดท้าย ยังหมกสุดท้าย
ได้จักหมกละยาย
บ่ฮู้เด้ นับไปละเด้
14 14 15 หมก
สุดท้าย
หมกสุดท้ายล่ะ โอ้ ไปเจอห่อหมกนี่ เผ็ดก็เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่บักพริก คนมักเผ็ดกับไผเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ
พริกโดด พริกในสวน
เฮ็ดแบบธรรมดาใหญ่
จ้า
นี่สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ สุกแล้ว นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว เอาไว้ให้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะได้ใส่ถุง มายายก็สิให้เบิ่ง ซีม มาซีมเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปคนละหมกสองหมก ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า ยายสิมาซีมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องมา นี่ สุกแล้วเด้อพี่น้อง ป๊าด นี่เขียด แซ่บๆ เบิ่ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หวานแซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ ยายกะมาเอาในยายสู่ผู้สู่คนเด้อ แฟนคลับ มาเอาในยายสู่ผู้สู่คน หมกเขียด ใส่หัวปลี ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า ยายรักพี่น้องด้วยจ้า สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ